แม่งเอ้ย เล่นได้3 วิเมื่อกี้นะขอแก้ตัวใหม่
ได้เลย
แต่แล้ว
ชิบหายเลย
บอกแล้วว่าตั้มตายอย่างไรเลย
ยังลอยอยู่บนอากาศอยู่เลยกูตายแล้วเหรอเนี่ยกูงงมากเลย
ไอ้ตั้มมันแหลกเมื่อกี้มันวาร์ปมาแล้วมันก็โดนกัน โอ้โหเป็นรัวๆแม่เจ้า ฟากปะทุกอกไม่เอ้ยไม่น่าเลยมาหลงแล้วโสบอกบู จุย ดูดูดู ดูดู ดูดู
ไม่ต่างจากกูเลยดีกว่า
ชินโซล่า
แจม
คือแต่ที่แล้วคุณน็อตก็ไม่ได้
แจมทำไมทำงั้นอะแจมทำไมแจมไม่รีบแบบศพมันอยู่ข้างหลังเลยอะ
อ๋อแจมจะไปฉี่กันใช่ไหมโอเคแจมจะไปฉี่ใช่ไหมโอเค
อ๋อแจมปวดท้องเหรอ
งั้นต้องปลดปล่อยแจมให้ไปเข้าห้องน้ำแล้ว โชคดีหนูโชคดีหนูเจอกันรอบหน้าหนู
ไม่เปิดไมค์จริงด้วยอาจจะติดภารกิจจริงๆก็ได้
เอ้าพูดตั้งนานไม่เปิดไมค์
สบาย
ไม่มีสิทธิ์พูดแล้ว
เลย
จบ
เจม
ไม่ใช่ด้วย
ไทยด้วย
เจม โซล่า That's Solar man ห้องนี้ครับผ้าเช็ดตัวอิเละเขะขะไปหมดเรารอ cooldown 24 วิ คนจริง แล้วลุยเลยบุกทะลวงมาเข้าไป เมื่อกี้ นิวโอ้เดี๋ยวแม่งใช้จิตสัมผัสโหวตวีกนิวตอนนี้เราได้พักพวกมาเป็นพลังคอสโมอยู่มันมาเป็นโจรซะเองสบายแล้วตอนนี้ ไม่ต้อง ระแวงแล้วว่าแม่งจู่ๆจะโหวตเรา ตายอย่างนี้ด้วยดูยาก หลังลุกปัน ตายเฮ้ยยืนดูศพยืนดูศพไม่มีใครมาเจอแน่อย่างเงี้ยดูยากสบายแล้ว โฮเมะโฮเมะ17 วิโฮเมะเจอกันเจอกัน โฮเมะโฮเฮ้ยเดี๋ยวโฮเมะแม่งไปกูปิดแม่งทุกประตูก่อน นี่ เดี๋ยวโฮเมะแม่ง ไปเจอศพอีก6 5 4 3 2 1 0เฮ้ยแจ็คสแวงเกอร์เฮ้ยโฮเมะไปไหนวะโฮเมะ ไม่มีใครเจอศพจริงๆไว้ศพเนียนจริงอันนี้ <laughs> ศพเนียนห้องนี้มันมีทางเข้าทางเดียวนี่ใช่ไหม ก็ดักหน้าทางเข้าห้องเลยครับ แค่นี้ก็สบายแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโฮเมะ โฮเมะ Come on Triple kill <laughs> มาเถอะ Ultra kill ไปเฝ้าศพ ดูยืนดู ไม่มี เราต้องกระทำการอย่างรอบคอบตอนนี้ไม่มีระเบียงอันนี้ระเบียงอุ้ยมีน้ำเสียงน้ำหยดติ้งติ้ง ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวนะมันไปไหนกันหมดวะห้องบิลเลียดนี่ไม่มีแน่ ห้องน้ำเหรอ เอ้ยไอ้พวกที่เหลือมันไปไหนเอ้ยโอ้โหนี่ตัวนี้เอง
ไอ้งี้ก็สวยอะดิ
double kill เลยไหมล่ะ
อย่างงี้ก็สวยดิ
กูละเสียวอยู่แล้วแม่งเงียบแปลก
กี่คนอ่ะ
มึงให้แจมเป็นเหยื่อได้ไงวะมึงนี่เป็นคนยังไงเนี่ย
คือแบบ
หาศพไม่เจอเลย
หนูพูดตั้งนานว่าพี่ต้อมเป็นคนฆ่าแต่ลืมเปิดไมค์
แล้วมันหนูไม่ report แล้วลูกแล้วหนูจะพูดจะขนาดนั้นหนูไม่กดศพพี่
ผมเดิน
อ่ะหนูเดินไปไงกำลังจะเดินกลับมาแล้วพี่นิวเขา report ก่อน
อ่ะตอนนั้นหนูเดินมาหนูไม่กดเลยล่ะ
ยายแจมเดินไปดูว่าใครฆ่าไง
ฆ่าหนูแบบศพมันเพิ่งล้มไงหนูทำ quest
ไม่เพิ่งล้มอ่ะล้มมาสักพักแล้วก่อนที่พวกแกจะต่อสายไฟ
พี่เถียงหนูเซ่
มึงมีข้ออ้างตลอดเลยน็อต เขาอุตส่าห์จะไปดูให้ว่าใครเป็นคนฆ่า
ย้อนกลับมาแต่มัน report ไม่ถึงไงต้องเดินอีกหน่อยแล้วพี่นิวเขาก็มาพอดีไง
เอาเป็นว่าแจมพี่ขอโทษ
ครับ ไม่หนูว่าพลาดลืมเปิดไมค์
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่
ไม่ว่ากันแต่คือไอ้ต้อมอ่ะมันปาดกูตรงที่ไอ้สองคนนั้นยืนอยู่พอดีโอ้โหมึงใจกล้ามาก
นั่นดิ
แล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าโอ้ยกูสบายใจแล้วกูอยู่ทีมเดียวกับไอ้พลังคอสโมเลยแค่นี้แม่งก็แม่งก็จะไม่มีใครมาใช้พลังจิตโหวตกูแล้วก็สบายแล้ว กูก็เลยเนี่ยจัดการก่อนเลยฆ่าไอ้นิวฝังทรายไว้ตรงนั้นเนี่ย <laughs> ศพดูยากคนไม่เจอหรอก
quest กระจายกันด้วยค่ะไกลกันมากเลยอย่างพี่แบงก์ก็ไปหาสัญญาณโทรศัพท์อย่างเงี้ยแต่ศพอยู่กลางเลยอย่างเงี้ยมันก็โอ้โห กว่าจะเดินเจอ
แล้วพี่ใช้เวลาสับไอ้เขาวงกตอะสักพักนึงเลย แม่งเป็น quest แบบโลกลืมอะ
ไอ้ quest นั้นอะทำนานแถมยังเสี่ยงตายอีกต่างหาก
ไอ้เขาวงกตนั้นนานจริง
อันนี้จะไปต่อป่ะ
ผมเดินจับมือกับทามาโอะครับในทุ่งลาเวนเดอร์
โอเค
ใช่อ่ะอ๋อเมื่อกี้เนี่ยผมหลงทางผมแม่งเฮ้ยเดินไปก็ติดซอกติด เหลี่ยม
เมื่อกี้ไม่เจอไอ้บอม
เราไม่เคยทิ้งกันเลยเราจับมือกันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
ใช่เหรอแต่เมื่อกี้ตอนที่กูผ่านมึงมามึงทิ้งตั้มเลยไม่ใช่เหรอ
คู่เมื่อกี้เนี่ยสู้ เดินไปกำลังทักทายเพื่อนบ้านเลย
เดี๋ยวต่อไปนี้พี่น็อตเดี๋ยวหนูเจอศพพี่ปุ๊บหนู report ปั๊บเลยต่อไปนี้โอเค
แต่ก็ไม่รู้ไงว่าใครเป็นคนฆ่า
หนูกำลังอึ้งอยู่
ไปแล้วครับขอตัวครับผม
ครับผม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณตั้มนะครับผมอีกสักตาใช่ไหม งั้นไปเลยครับงั้นลองดู
ฮะไปเลยเหรอคะ
ตั้มต้องรีบนอนให้ปึงปัง บึง โอเคความสนุกจบลงเท่านี้นะของผม หมดแล้วนะครับนี่เป็น คนธรรมดาแล้ว ทำอะไรโอ้อุ๊ยโอ้โหอ๋อตกใจเมื่อกี้นึกว่าห้องทราย เนี่ยแต่ผมชอบห้องทรายจริงๆของเขาดี อ้าว ทำอะไรอ่ะ ห้องทรายนี่ของเขาดีจริงฮะ ศพดูยากแล้วมันไปทำอะไรมันมี quest อยู่ตรงนู้นเหรอเนี่ยแสดงว่าเขาดวงซวยจริงนะครับไปเจอ quest ในที่แบบทุรกันดารขนาดนั้นสบายแล้ว โอ้ยโหรวดเร็วมากอ่ะ ยังไม่ได้ขอบคุณ sub เลยนะจะแบบ เดี๋ยวค่อยพับไปขอบคุณครับ
ศพเจอตรงไหนครับ
ไม่ครับเขาเปิดกันไวแล้วมันจัดการในพลังคอสโมแล้วด้วย
ไม่ได้เจอศพแต่ระแวงแจมอยู่
อ้าว
เนี่ยเรากำลังจะพูดเลยว่าทำไมทุกคนเจอหนูต้องวิ่งหนีหนูหมดเลยหนูอยากมีเพื่อนอะ
แล้ววิ่งไล่ทำไมแล้ว
หนูเป็นต่อเนื่องกัน
ใครจะไปรู้อ่ะแบบเดินอยู่จะกลายเป็นศพหรือเปล่า
เฮเตอร์บอลน่ะลงที่ engine แล้วหลังจากนั้นก็ warp ไปเข้าใจว่าขึ้นไปข้างบน
เขาสวนกับหนูตรงหน้าห้องล้างรูปอะค่ะ
ตรงกลางนั่น
ส่วนเมื่อกี้เหรอ
นานแล้วตอนแรกแล้วก็มาเจอพี่เนอีกทีหนึ่งแล้วหนูก็เดินมาหัวยานจะมาทำ quest ดาวน์โหลด
เมื่อกี้นี้เจอต้อมกับ เลอยู่แล้วก็เจออะไรนะขุนช้างด้วย
เจอผมด้วยใช่
แถวทางด้านหัวยานอ่ะ แล้วก็
ไม่เจอใครเลยเนี่ย
ลงมาทำภารกิจเรียงเบอร์เกอร์อยู่ตรงจานอ่ะ แล้วก็แยกกันตรงนั้น
ผมพูบนิวว่านิวเรียงเบอร์เกอร์ต้อมดาวน์โหลดหรือทำอะไรสักอย่างอยู่อ่ะ
กำลัง
ใกล้กับ
ขับเครื่องบินโชว์อยู่
พี่แบงค์ทำอะไร
พี่เดินเล่นอยู่ตอนนี้
มันหนูสวนกับพี่แบงค์นะใช่ป่ะ
ใช่ แต่สงสัยนิดนึงต้อมอยู่หัวยานนั้นยังอ่ะ
สักพัก
ยาน
แล้วทำไมขุนช้างมันเห็นวะ
ขุนช้างมันกำลังจะเอาแฮมเบอร์
พูดชื่อคนสุดท้ายฮะ
ขุนช้างมันกำลังจะเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปให้นางบัวคลี่เอา คนไม่ทันโหวตกันนะเด็กกูก็ไม่ทันโหวตไม่รู้เรื่องเลย โจรสองคนโหวตไอ้แบงค์แล้วไงน่ะ
ขุนช้างนะขุนช้าง
ช้างไปแล้วคนนึง
เตรียมตัวเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปฝากนางโบคลี่ได้เลย แม่ง ไม่ทันโหวตอะดิมัวแต่ฟังเพลินตลอดเลยเรา เฮ้ยขึ้นทำไม quest อยู่ข้างล่าง4 9 2 2 2 สวัสดีคุณช้างไม่คุณช้างมาเร็วคุณช้าง นางพิมพ์ไปหานางพิมพ์เร็ว ไปหานางพิมพ์เร็ว นางพิมพ์นี่ที่พิมพ์หนังสือมาน้อยๆแล้วขายโกงเอาไปให้พ่อค้าโกงกำไรกันหลักล้านใช่ไหมฮะอ๋ออันนั้นไม่ใช่นางพิมพ์ อันนั้นเป็นนางไม่ยอมพิมพ์เฉยๆอ๋อนี่ผิดสำนักไม่มาคิดว่าเดินไป ห้องกลางนี่ทำอะไร อะ เอาหนังสือไปเรียงไซ คืออะไร โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห เดี๋ยว quest นี่มัน ไบรท์ใช้ได้เลย เอาเอกมึงไม่หยิบไปทีเดียวแล้วค่อยเอาไปนี้แล้วมึงหยิบไปทีละเล่มทำไมตัวเอานั่นไงกูว่าแล้ว ตัว Among Us มึงนี่แม่งก็งู
อ้าว
ฮัลโหลครับ
เมื่อกี้ เนเพิ่งจากกับผมไปตรงใบพัดอะครับ ผมอยู่ฝั่งขวาเนเป็นคนแก้ sabotage แล้วผมอยู่กับเนแล้วเนก็ข้ามไปฝั่งซ้าย
ไม่เห็นเจอเลย
ผมเจอ
อยู่ฝั่งซ้ายหาขึ้นมือถืออยู่เป็นคนซ่อมไฟ
เห็นแบงค์บอกไอ้ขุนช้างก็เลยก็มาเลยหาไอ้มากดไงตอนนั้นรอซาโบมันหมด
แต่ผมเจอขุนช้างในห้องอบเหมือนกันนะ
ถูกผมอยู่ห้องอบครับ
แล้วก็ผมก็เดินมาจะแก้ sabotage เหมือนกันนะผมหาไม่เจอเพราะว่ามันมีอยู่3จุดไงผมก็เดินไปตามลูกศรนะแต่ว่ามันยังไม่เจอสักที
ผมเดินขึ้นจากทางผมที่ผมอบแล้วผมออกขวาไปทางคาโก้เพื่อที่จะไปกดซ่อมไฟ นี้ทำไมซินโซล่าถึงพยายามจะเอาออกขนาดนั้นเหรอครับผม
เอาออกอะไร
โจเหลือ2คนใช่ไหมคะ
ตอนแรกฉันก็เชื่อแบงค์ดิแบงค์บอก
นี่ครับ
ไอ้นั่น
เดธแมทเลย
เดี๋ยวความดันเดี๋ยวความ
โจเหลือ2คนด้วยนะ
เห็นแบงค์บอกไอ้นี่เลยต้องมากด ตอนที่แบงค์ออกไปอ่ะแบงค์ก็ไม่เป็นด้วย
ผมก็ไม่ได้โบยแบงค์นะเว้ย
แจมโหวตใครลูก
แต่
โหวตตามความตั้งใจแรก
โหวตพี่น็อตเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
พี่น็อตเขาพูดฟังดูมีเหตุผล
แล้วมันแต่มันมีคนโหวตพี่คนหนึ่งนี่ต้องสบายแล้ว
What the เฮ้ยไม่ผมอ่ะ
โอไมวะโมชินเดรุ
นี่ไงโอไมวะโมจบเกมดีเลย
ด้วยอ้าวเฮ้ย
หนูไม่เชื่อพี่น็อต
ผมบอกแล้วว่าไอ้น็อตมันพยายามมาผมออก
น็อตพี่น็อตแม่งกล้าผมน็อตแม่งกล้าผม
หนูขอโทษ
ชินโซล่ากับนิวนักพูดนะฮะแม่งไม่พูดสักแอะเลย
อะไรอ่ะก็กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ยกู
อย่างนี้นี่
เป็นคนดีนะค่ะ
ก็เห็นพี่นิวเขาพูดพี่ขุนช้างก็นึกว่าสองคนนี้เป็นไง
อย่ากล่าวหาคนไม่มี quest ครับ
ไม่ได้พูดถึงมึงเลยแบงค์กูพูดว่าต้อมอยู่ข้างล่างกับกู
ฮัลโหล
เป็นไงเพื่อน
แต่กูยืนตอนกูยืนอยู่กับต้อมกูไม่เห็นมึงอ่ะแล้วมึงบอกมึงเห็นต้อมอ่ะ
เชื่อพี่ไปกันแหละ
หนูจะไม่เชื่อพี่ต่อไป
เชื่อพี่หน่อยเนอะ
หนูจะ skip พี่เป็นคนแรก
มาแล้วไปเลยนะ ครับผม
หนูบอกหนูยัง skip พี่แล้วแต่หนูปาดพี่สามตาติดหนูยังพูดได้อย่างนั้นเหรอ
นี่ต้องเอาคืน
ต้อง ดูแล้วอยากเป็นโจรอีกเนาะเป็นโจรก็ตลกดีด่านโคตรเอื้อโจรเลยอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ย ใครใช้ผ้าโอ้โหมันเช็ดผ้ากัน นี่ถือเป็น quest ที่สำคัญต่อยานมากนะเก็บผ้า เพราะไม่งั้นทุกคนจะไม่มีผ้าขนหนูใช้นะ ระเบิดพลังคอสโมจริงๆน่าให้ เดี๋ยวนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ว่ะ นี่จริงๆก็คือจับไปสูงๆแล้วก็โยนเอา <laughs> จับไปสูงๆแล้วก็โยนนี่อย่างนี้นี่เองเนี่ยไอ้น็อตโยนอย่างนี้แหละชัวร์เนี่ยดึก นี่จริงแค่นี้เองเนี่ย นี่เดี๋ยวผมโชว์ลีลาเอ้า นี่กูต้องไปดังใหม่เลยเพราะว่านะ
โอ้โห
ใช่ดังใหม่ตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งใหม่เลยเพื่อน
ใครกด
ใครอยู่อาวุธอ่ะใครอยู่
เนต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะ
ไม่มันเจอศพแบงค์หนักแน่นพอไหมล่ะมึง
หนักแน่นมากๆพี่
หนูอยู่กับพี่น็อตพี่ต้อม
ผมใช้แผนเดียวกับที่ปล่อยพี่น็อตไว้กับพี่ต้อมเลยอันนี้คือปล่อยพี่แบงค์ <laughs> ไว้กับอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งคือใครไหนเอ่ยชื่อมาสิ
สีขาว
เฮ้ย
ชัดดีอย่างนี้
บอล
ใช่ไหมคะพี่บอล
นายใจเร็วด่วนได้เหรอวะ
ไม่รู้แหละ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมเพื่อน
ใช้แผนนี้ป้ายยาคนอื่นก็ได้นะเรา
ตอนนี้กู
ก่อนดีกว่า
ตอนนี้กู
พี่บอลก็พี่เน
โอ้โห
ตอนนี้กูฟังหูไว้หูก่อนกูยังไม่โหวตใครซีซัวแต่ต้องรอเพื่อนเราอธิบายก่อน
กูโหวตไอ้บอลไปแล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อนอธิบายก่อนว่าไงเพื่อนมีอะไรแก้ตัว
พี่เขาก็โหวตตัวเองแล้วนะเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยว
พี่เขาไม่พูดอะไรเลย
โจรอีกคนหนึ่งมึงเลิกลักแล้วเนี่ย ปี
นั่นไง
เอา
พี่น็อตอะเลิกลักแล้ว
เลิกลักอะไร
เฮ้ยทำไมกูเก็บแล้วผ้ามันยังรกเหมือนเดิมวะ โอ้โหนี่อ่ะดูวิธีการดังใหม่ เฮ้ย นี่กลิ้งลง นี่ โอ้โหเฮ้ยนี่คุณดูนะคุณดูนะนี่เทคนิคการชุด เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ เออคือ เอ้า ทำไงให้มันหมุนเนี่ยวะ เอ้ยดึงฟิวชิ่ง เออชิ่ง โอ้โหสนุกจะตายบ้า ไอ้น็อต ถูกกระจอกมากเพื่อนน้องบอกว่า quest นี้ยากเหรอสำหรับเรานี่มันโชว์ลีลาได้เลย มากูสบายใจแล้วฆ่ากูได้เลยเพื่อน นี่วิธีการแกล้งนี่วิธีการทำนิสัยเสียคือใช้แล้วไม่กดคืนนะฮะ อยู่ตรงนี้พอดีด้วยโอ้โห71771รอเลยครับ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 กูไม่ทำแล้วจริงๆมึงอ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว กำลัง <laughs> คือปล่อยแม่งยานล่วงตายไปทั้งนั้นโอ้โห โอเคครับ ได้แล้วมา รหัสอีกแล้วชักเริ่มเอียนรหัสแล้ว บวชไอ้น็อตดีกว่าฮะด้วยความหมั่นไส้ไงเวลาเป็นอะไร sabotage อะไรแม่งไม่ยอมมาแก้ คุณไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่แก้นอกจากคุณขี้เกียจ ผมอยู่ใกล้ไฟพอดีผมไม่ไปไหนแล้วเดี๋ยวทุกวันนี้เดี๋ยว รอแก้ตรงนี้ดีกว่าเรา ฮีโร่วีรบุรุษของทีมเนาะ แต่ผมก็จะไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นเดี๋ยวไปดู อย่าง เฮ้ยบ้านะรูด perfect ขนาดนี้ ใจคอเอาลืมเอาพวกน้ำเนิ้มอะไรอยู่หลังรถออกมาคนที่ไปซื้อของมากลับมาล้าจัดนอน ยังไม่ได้อาบน้ำสระหัวเลยไม่เป็นไรเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ไปอาบน้ำสระหัว ตากฝนมาฮะ แต่ว่า เดิมมันไม่สบายอยู่แล้วมันก็ เอ้ยมันก็คงไม่ stack กันหรอกมั้งเอ้ย เอ้ย กูไปแท็กซี่ก็ได้แม่งโบกแล้วไม่จอดพวกรถไม่เอา
ศพครับมีใคร stick อยู่ด้วยกันไหม
ไม่มีเลยผม stick อยู่กับประตูเท่านั้น
อยู่
ประตูของกู
ไม่รูดแล้วด้วยกูไม่ไปไหนด้วยกูไม่ไปไหนแล้ว
กำลังจะเดินอยู่ตรงทางที่จะไปแก้ sabotage อะ
ฉันอยู่ห้องตุ๊กตาว่ะ
ออกมาจากห้อง อะไรนะวางปืนอะวางปืนตรง
เซนเซย่าอยู่ไหนครับเซนเซย่า
ศพนี้ตายนานยัง
อยู่กับพี่เนพี่
ภาพเลยครับไม่ได้ดู พวกแอดมินหรืออะไรดูอะไรเลยอ่ะคือผม เดินลงมาจากข้างบนขวาวนเปิดประตูห้องน้ำทุกบาน เปิดประตูที่ไอ้โจรมันปิดทุกบานเหมือนกัน
อันนี้ศพอยู่ตรงไหนนะ
อิเล็กทรอนิกส์ครับผมในห้องเขาวงกตเลย
เขา
ไม่ได้ฉีดตรงนั้นเลยครับผม ตอนที่สวนกันไงมาตอนนั้นอยู่กันนิวแล้วก็ต้องห้องปืนแถว
นี้เปล่าไอ้นี่เปล่าคนหัวโล้นๆที่มีหนังหลายภาคที่อะไรอึดๆหรือเปล่า
อ๋อเราจะพูดถึง Die Hard อย่างนั้นเหรอ
นั่นดิ
ฮะ ไม่ใช่แล้วพี่อยู่ตรงข้างล่าง
ฆ่าฉันหรือว่ารอ cooldown อยู่วะนิว
คนอึดถึกทนนะDie Hard อะครับ
กูจะไปรอ cooldown อยู่ทำไมกูเพิ่งจะเรียงปืนขึ้นมาแล้วก็เจอ sabotage ตืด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 เนี่ยกูก็กำลังจะเดินเข้าไปแก้อยู่
มึงไม่ได้ไม่ใช่นิวแน่เพราะนิวมันคงฆ่าผมระหว่างทางแล้วจริง
โอ้โหมันรู้
ถ้าไม่ติด cooldown ก็คือ
จากกา
คุณช้างกับพี่โตอยู่คนเดียวสินะ
ใช่แล้ว
ใช่ผมอยู่คนเดียว
คลิปก่อนได้ไหม
คลิปเหรอ
เอ้า
เฮ้
มันไม่ใช่พี่โต
มีคนโหวตกู เห็นไหม
พี่โตมันยืน กอผ้าอยู่
ตายฟรี
กูไปบัตรจ็อกคนเดียวก็ได้ กูไปจ็อกบัตรคนเดียวก็ได้ สบายแล้ว แค่นี้ก็ปลดล็อกตัวเองแล้วฮะ จะอ้าว quest หายอ๋อแต่เรายังรู้อยู่นี่เราเห็นอยู่ อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นวิญญาณเราก็ไปแก้ไฟอะไรให้พวกมันไม่ได้นะครับสบายแล้วพวกนายยานนายล่มแน่ นายขาดกัปตัน อเมริกา กัปตันโอเมริกา นู่น
ได้ความว่าอะไร
ว่า
ไม่ได้ความว่าอะไรแต่กูจะโหวตไอ้นาย
โหวตทำไม
พี่อะล่ะงั้นอ่ะผมสงสัยแล้วเหมือนกันตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย
ยิ้มนะยิ้มนะ
ฉันกลัวนายมากเลยอ่ะ
พี่กลัวมันทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิมัน
แล้วประเด็นคือ
มันบอกว่ามี sense กับฉันฉันก็รู้สึกมี sense กับมันตาเนี้ย
ฉันรู้สึกมี sense กับ
ของเรามั่ว
คือกูจะทำภารกิจเสร็จอยู่แล้วด้วยนะมึงกดทำไมวะ
ทำเสร็จแล้ว
แต่มึงแล้วทำไมมึงไม่ไว้ใจนายอ่ะมันเดินตามมึงเหรอหรือว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกันแค่มันรู้สึก
ผมไม่ให้เขาผ่านภาษาที่3พี่เขาเลยเจ็บใจ
เนว่าไงอ่ะ
ไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันน่าจะฆ่ากูตั้งแต่ ตอนนี้แล้วยืนรอกดแล้วเพราะ cooldown มันน่าจะเสร็จแล้วอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องจริงจริงจะบอกว่า
เนนี่ไม่น่าจะฆ่าไอบอล แต่นิวมันก็ไม่ได้ฆ่ากูระหว่างเดินไปเดินมา
ไอบอลมันเป็นโจร
เฟสแรกเป็นคนเอาบอลออกไปนะ
พี่อะไรอื่นๆเอาออกมาก่อน
ผมว่าไม่ผมสงสัย
แต่นิวมันก็สองจิตสองใจแต่ว่าผมเอาจากกาลาก้าก่อน
ฉันจะเลี้ยงลิงของฉันไว้
อ้าว ตายแล้ว
อ้าว ทำไมได้ฮะดุ
เออซะงั้นเลยอ่ะ
อ้าว
ไม่ใช่เฉย
ว่าทำไม
ใคร
นิววะนั่นแหละ
เห็นไหมเชื่อใจลิงตัวเอง
ผมก็ถูกแล้วอื่นตายยากอ่ะ
ไม่บอกว่าเป็นนิวอ่ะ
เซนส์สื่อสัมผัสอีกแล้ว
พี่ต้องเหนื่อยกับการเปิดประตูใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยต้อม
มันเป็นการ
ชนะมันไม่ใช่อยู่แล้วไอ้น็อตอ่ะ
พี่เอาชุด
เฮ้ยต้อม
เอาชุดค้อนวางลงเดี๋ยวนี้วางลงเดี๋ยวนี้ต่อไปเก็บใส่กล่อง
ฉันมีค้อนอยู่ในมือนะนาย
แต่กูบอกเลยนะกูเป็นโจรที่ดีนะเว้ยกูไม่ได้กด sabotage เลยนะเว้ยเฮ้ย
อ๋อกูนึกแบบ
กูนะไม่กูนะ
กูนึกว่าเมื่อกี้บอกเฮ้ยต้อมแต่กูเป็นคนโหวตมึงเองนะเว้ยก่อนหน้านั้น
โอ้โหกูไม่ได้โหวตด้วยกูโหวตน็อตด้วยเอ้ยจริงเอ้ยไม่กูโหวตบอลด้วยเว้ยจริงๆกูเป็นโจรที่ดีนะเว้ยจริง
โหวตไอ้บอลทำไม ไม่ช่วยเพื่อนเหรอ
อ้าวจะไปช่วยทำไมมันชัดขนาดนั้นน่ะเออ
รอบที่แล้วมึงไม่เห็นทำอย่างนี้กับกูบ้าง
ออกตัวไปเดี๋ยวก็โดน
ฮะรอบแล้วไม่ทำอย่างนี้คือหมายถึงว่าโหวตไอ้น็อตอย่างเงี้ยเอาได้เดี๋ยวโหสบายเลยทั้งงั้นขอ
ได้เลย
ได้เลย อ่ะก็ได้อีกสักตาก็ได้ครับ
ตาท้ายก็ได้ครับตา
ส่งท้ายครับ
ได้
ตาท้ายที่ไม่มีจริงบาตาท้ายมา
ได้ครับผม
15 ทีเที่ยงคืนพอดีแถม
Last game last
เมื่อกี้ไอ้แบงค์ไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาอะไรไปพูดอ่ะ
เป็นคนตายจะพูดได้ยังไง
แต่เริ่มเกม เฮ้ย รีวิวโค้ด เพชร เพชรเหรียญเพชร แล้วก็ไป เดี๋ยว เราไปตรงไหนนะไปตรงไหนข้างบนนะ ไป เดี๋ยวผมก็ลืมแล้วฮะไม่เป็นไรหรอก <laughs> ยิ่งวันนี้ไม่ได้นอนแล้วตื่นมานี่ยังเดินหลับตาเลยฮะ อันนี้โค้ดใช่ไหม Enter โค้ดสบายแล้วเนี่ย อันนี้ผมจำได้ เพชร แล้วก็เหรียญ แล้วก็เพชรโอเค อ้าวก็ยังจำได้อยู่นะโอเค ตรงแล้วโอ้โหตอบไม่ยากเฮ้ยเข้ามาทำอะไรกันเยอะแยะไม่เอา บ้ามัน อ้าวเอ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปเฮ้ยเขาเอ้ยเฮ้ยอย่าเข้าใกล้ อ๋อนี่ไงไอ้น็อตบอกทำไมไม่ทำแบบนั้นกับกูบ้างนี่ไงเฮ้ยมันทำแล้วล่ะดูแล้วใช่ชัวร์เลย
ไปแล้วไป
เจอตรงไหนวะนะ
มึงฟังกูก่อนสิกูอ่ะเจอมันในห้อง
ไม่ให้ทิ้งสคริปต์ด้วย
เออ เนี่ยแล้วมันก็ผ่านคนอื่นเขาสงสัยกูหมด แล้วกูก็เสือกอยู่ตัวคนเดียวในห้องนั้นก็ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีก
self report แหละเชื่อกูมันเป็นมุกประจำของ Die Hard ด้วย
เขาอยู่กันหลายคนด้วย
พวกกูอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะ
เนี่ยแล้วมันก็พยายามป้ายสีกูด่ะมึงหรือเปล่าเนี่ย
นิวอย่า
ป้ายสีวะ
อย่าขำอย่าขำ
กูยังยืนระแวงประตูอยู่เลยเพื่อน
พี่โตอ่ะพี่โตป้ายสีนะ
พี่โตไป
พี่โตไม่ได้เป็นพี่โตไม่ได้เป็นพี่โตไม่ได้เป็น
นี่นะ
แต่คือคุณช้างนี่คือเตรียมสอยตูดพี่โตเรียบร้อยแล้ว
บอกตรงว่ากูจ่อตูดพี่โตเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ที่กูจะแบบมาหาพี่โตจริงๆคือ มันมีอยู่คนหนึ่งเดินมาติดกูแล้วประตูมันก็ปิดแล้วกูก็เลยเดินฉีกขวามาหาพี่โตตรงที่พี่โตเรียงเพชรอ่ะใช่หรือเปล่า
อีกแล้วไอ้บอลเป็นซ้อนเหรอ
แต่ไม่อยากนัวไงแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ศพหรือเปล่าอันนี้คือ
เฮ้ยจะโหวตแล้วชิบหายแล้วเมื่อกี้กูบอกว่าเฉยๆว่าแบบเฮ้ยกูระแวงประตูเฉยๆแบบเฮ้ยพวกมึงอย่าเข้าใกล้ประตูเฉยๆกูเดินวิ่งหนี
แล้วพูดชื่อคนสุดท้าย
ก็กูรู้อยู่
ไม่ต้องโหวตดิไม่ต้องโหวตไม่ได้รู้ว่าบอลเป็น
คือกูรู้อยู่แล้วว่ามึงเปิดลำบากกูก็เลยจะเปิดให้มึงตอนแรก
ขอบคุณมากกูก็กลัวว่าใครไปยืนออในประตูเดี๋ยวระหว่างที่กำลังเปิดเมาส์
แม่งไม่ใช่ด้วยแล้วแม่งใครบอก
ไม่ได้บอกว่าบอลเป็นบอกว่าบอลเป็น
ว่าป่านนี้บอลแม่งบ่นเป็นพี่โหน่งแล้ว
ก็ ไม่มีไมค์ก็เสียเปรียบอย่างเงี้ย ไม่มีโอกาสแก้ตัว โหไกลจังเลยไม่อยากไปแล้ว รอคนเจอศพดีกว่าไหมฮะ พอเจอศพปุ๊บเสร็จแล้วคนมันก็จะวาร์ปไปแบบ it's magic ไกลมาก เอ้ยดูกล้องวงจรปิดไหม เฮ้ยไอ้ตรงนี้สมมติผมฆ่าเพื่อนข้างล่างมันก็ไม่เห็นใช่ไหม <laughs> มึงถ่ายแค่นี้ไม่มีซูมออกด้วยเหรอ เดี๋ยวอันนี้ถามก่อนนะมีเพื่ออะไรวะ เผื่อแบบว่า บางทีจังหวะซิทคอมใช่ไหมเรากำลังยืนดูกล้องวงจรปิดอยู่มีคนเดินเข้ามาตรงกล้องวงจรปิดแล้วมาฆ่าเราที่กำลังดูกล้องวงจรปิดในภาพที่เป็นภาพกล้องวงจรปิดของเราเองด้วย ใช้ได้นะ ถือว่าเป็นหนังที่ เราไม่มีใครเลยนอกจากส่องตัวเองก็คือก็ไม่เจอคนอื่นแล้ว สบายสบาย <laughs> ระวังซ้าย <laughs> เพื่อมีช็อตเด็ดของตัวเองเนี่ยเหรอฮะ อ๋อ แกล้งเดินผ่านเนี่ยสีดำใครฮะ สีดำใคร อ้าว เดี๋ยว
หาใครไม่เจอเลย
ครับ
โอ้โห
นี่จะบอกว่าไม่ต้องโหวตกันคือจะบอกว่าแจมกับแบงก์มันมาผ่าที่หลังมันไม่ได้พูฟกัน
โอ้โห
มึงเดินผ่านศพสีดำแต่มึงไม่กดโหวตนี่คืออะไร
กำลังจะไปดูประจักษ์พยานดูฝีมือใคร
โอ้โห
ใครผ่าน
กู
พี่โต
เมื่อกี้นี้นี่
โอ้ไงมันผ่านศพสีดำไปแบบปึ๊บเลย
ก็กูไม่ได้มีพลังคอนโม่แบบนายกูจะเดินไปดูว่าใครกูเลยแบบจะลองเดินผ่านไปก่อนแล้วดูศัตรูที่อยู่แถวนี้แล้วศัตรูที่อยู่แถวนี้ก็มาหักคอกูอีกที
ศัตรูมันเดินตามมือตู่มึงมาติดเลย
มูโตะเลยอะเมื่อกี้
แจมแล้วแจมอยู่ก็ปิดสวยด้วยนะฆ่าพี่คนสุดท้ายตาสุดท้ายด้วย
อ่ะไม่ใช่พี่แบงค์
แบงค์ฆ่ากู
อุ้ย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 
หนูหาใครไม่เจอเลย
แบงค์ฆ่าต้อมใช่แต่หมายถึงหนูอะฆ่าพี่อีกแล้วตาสุดท้ายเนี่ย
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่แล้วคือฆ่ามึงตาสุดท้ายแล้วคือมันพิเศษยังไงมึงเป็นระดับบอสใช่ไหมแบบว่ามันไม่ใช่ว่าจะฆ่ากันได้ง่ายๆไม่ใช่ว่าจะฆ่าได้ง่ายๆ
บ่อยมาก
ก็พี่อยู่ในห้องไฟบ่อยมาก
อันนี้คือระดับบอสเลยนะ
เมื่อกี้นี้
เจอได้
เมื่อกี้นี้อยากกับหนังเรื่อง Mr. and Mrs. Smith นายและนางคู่พิฆาต
อ๋อ
เป็นไงคู่ปรับอยู่ด้วยกันแล้วก็เกมมันก็สุดยอดเลยครับ
เมื่อกี้แค่บอกได้ลองแกล้งเดินผ่านกันไปก่อนอ้าวสบายเลย
พี่แบงค์เขาทิ้งหนูเขาไม่ให้หนูข้ามสะพานอยู่ แล้วก็ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กไปคนเดียวหนูก็เอาแล้วหนูจะไปไงวะเนี่ยหนูก็ต้องเดินอ้อมไปอีก
โอเคครับเดี๋ยววันนี้
โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็เลิกกันครับ
เราเลิกกันแล้วเหรอเราผิดใจแล้วก็คุยกันได้ดิเราอย่าเลิกกันเลย
งั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยว ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันฝันดีนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณบอมครับผมขอบคุณเนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณบอลนะครับขอบคุณคุณนายนะครับผมบอกแล้วนายเรา
คุณนาย
คุณนาย
ขอบคุณทุกคนด้วยครับผม
ขอบคุณคุณแจมนะครับขอบคุณคุณแบงค์นะครับขอบคุณคุณนิวนะครับผม
แล้วชื่อคุณล่ะ
คุณครับ
มึงสุดท้ายใน Discord ก็ไม่เห็นเหรอเนี่ยใจร้อนนี่มึงขนาดกูขอบคุณมึงยังเดินเข้ามาในตู้โทรศัพท์อีกเหรอ
อยากได้ความสำคัญตลอดต้องให้ได้เอ่ยชื่อตลอดฆ่าก็ไม่ได้
ขอบคุณมิสเตอร์น็อตระดับบอสนะครับขอบคุณมากเพื่อน
ครับผมแน่นอนฉันฆ่าได้แค่บอสยังไงล่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าจะมาฆ่ากันได้ง่ายๆนะการฆ่าน็อตปิดท้ายนี่ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษ
ห้องไฟ
กูนี่งงเลยตอนแรกว่าโหปิดที่สวยมากนี่ถึงกับฆ่าพี่ในตอนไหน <laughs> เดี๋ยวทำไมมึงฆ่ายากไง
ที่เดิมเลยไง
มึงอ๋อมึงมีโล่กำบังไว้เหรอ เป็นบอสใช่ไหม
ติดโล่ให้อะ
บอสน็อต อ๋อเนี่ยเห็นไหมแค่ไม่มีคนกดปุ่มทีเนี่ยก็สบายแล้วเปล่าหรอกปุ่มแม่งอยู่สุดขอบโลก
ไกลเลยแล้วล็อกห้องอีกชิบหาย
อยู่ไกลมาก
นี่ถ้าเป็นด่าน3 quest ขนาดนี้นี่คือเดิน stick กันเรียบร้อยแล้วนะ
จะเหลืออะไร
อันนี้เดิน stick กันไม่ได้เพราะว่าหากันไม่เจองงกันเอง
ใช่
โจรทำงานง่ายเลยครับ
แต่มันก็จะเสี่ยวตรงที่เราเดินแยกกันไปแล้วก็ไปเจอศพเนี่ยแล้วกลัวมีคนมาเห็นไง
ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเน่
ไปแล้วครับ
นี่มันไม่ฟังแล้ว
และสวัสดีครับเจอกันครับผม
ไปแล้วครับพี่สวัสดีครับ